ค่ะทางโรงพยาบาลค่ายกาวิละค่ะร่วมอบรมการช่วยชีวิตแก่เยาวชนในโครงการ Army Youth Leader Next Gen ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เยาวชนรุ่นใหม่หัวใจจิตอาสา ที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลค่ายกาวิละร่วมเป็นวิทยากรในวิชาจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ จัดอบรมให้ความรู้แก่เยาวชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ Army Youth Leader Next Gen ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เยาวชนรุ่นใหม่หัวใจจิตอาสาจากโรงเรียนธรรมราชศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า คนเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นเมื่อเกิดอุบัติเหตุจริงได้อย่างทันท่วงที
กิจกรรมอบรมประกอบด้วยการบรรยายและสาธิตการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ได้แก่การช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เอ อี ดี และการปฐมพยาบาลกรณีทางเดินหายใจส่วนต้นอุดกั้น นอกจากนี้ค่ะยังมีการสอนขั้นตอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บก่อนเคลื่อนย้าย ส่งต่อไปยังโรงพยาบาล พร้อมทั้งให้ผู้เข้าร่วมได้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความเข้าใจและสามารถช่วยเหลือได้อย่างถูกวิธีค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างที่หลายๆคนเคยได้พูด
ค่ะ